สวัสดีครับผมออฟ MOT ครับ วันนี้จะมาอัปเดตคู่ GBP NZD นะครับ แล้วก็เราจะมาคุยเกี่ยวเรื่องการ follow นะครับของเรื่องราคากันสักนิดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับราคานะครับก็ ลงมาค่อนข้างที่จะ ประมาณหนึ่งละ ได้ประมาณ 1,800 จุดละ แล้วก็ปัจจุบันก็ราคาเด้งกลับไปก็ประมาณช่วง 1,300 1,400 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันเลยครับว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีอะไรบ้าง ในคู่ GBP NZD นะครับ จุดหลักตอนแรกที่ผมเข้านะครับ ผมรอเข้านะครับอยู่ที่ supply นี้ นะครับ ซึ่ง supply นี้ไม่มีคุณภาพ ไม่มีคุณภาพทำไงครับ ถ้าคุณเจอโซนที่ไม่มีคุณภาพหนึ่งคุณต้องรอการ confirm นะครับจากโซนนะครับแล้วเรามาดูที่ time frame 4 ชั่วโมง นะครับเขา confirm ได้ครับ นะครับ แล้วก็จะมีในลักษณะของ imbalance นะครับ ไอตัวแท่งนี้ลงมา ผมก็เลยตัดสินใจว่า แท่งแบบนี้ นะครับ คือมันเป็นแท่งที่มีคุณภาพสูง แล้วก็มีการเปิดนะครับ เปิดและปิดนะครับ เกือบเต็มแท่งนะครับทำให้ผมอนุมานทำให้ผม คาดการณ์ได้ว่า ไอโซนเนี้ยที่ขึ้นมา confirm เนี่ย มันเป็นโซนที่โดน confirm และมีคุณภาพ และนักลงทุนนะครับ หรือว่า fund ต่างๆ อย่างเงี้ยเขามั่นใจแล้วที่เขาจะทำการเข้าเทรดจากโซนนี้นะครับ ผมก็เลยได้ ย่อลงไปนะครับ จากคราวที่แล้วที่เราคุยกันย่อลงไปถ้าผมจำไม่ผิดเข้าไปที่ M5 นะครับ แล้วก็ได้ที่ราคาช่วงประมาณนี้มานะครับ อันนี้ก็จะคุยตั้งแต่เริ่มตอนเข้านะครับ แล้วก็จากราคานะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาอาจจะทำแบบสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ หรือไม่ก็อาจจะทำในรูปแบบแฟลต นะครับ แล้วก็ ผลักตัวเองขึ้นไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมง นะครับ 1 ชั่วโมงตอนนี้เป็น downtrend นะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับได้ remove นะครับในส่วนของ demand ตรงนี้ไปนะครับ ก็จะได้เป็น supply ใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ และก็ จะได้เป็นต้นกำเนิดนะครับ ของ supply ตรงนี้มานะครับ จุดตรงนี้นะครับ ณ เวลานี้สิ่งที่ผมต้องการให้เขา remove อีก1 level ก็คือ demand นี้ นะครับผมจริงๆแล้วถามว่า demand เนี้ยมันแข็งแกร่งไหมมันก็ไม่แข็งแกร่งหรอกครับ เพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรกเขาลงมา test 1ราคาถูกผลักออกไปแรง นะครับ ลงมา test ครั้งที่2นะครับ อันนี้มันคือเป็นการ confirm โซนอะนะครับ มันจะเป็นการ confirm โซนครั้งที่ 2 ราคาก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ก็ไม่สามารถปิดเหนือ high เดิมได้ นะครับ แล้ว ราคานะครับ ก็ได้ถูกผลักกลับลงมา นะครับ คราวนี้ครั้งที่ 3 ละโซนเริ่มอ่อนแรงนะครับ ราคานะครับเกือบ remove โซนละเหลืออีกนิดเดียวนะครับก็จะ remove โซนได้แล้ว อันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องการ touch นะครับของโซนด้วยนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆ ลองฟังแล้วเราก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้ามีอะไรตรงไหนสงสัยก็ inbox ถามหรือไม่ก็ถามใต้โพสต์ก็ได้นะครับ จุดตรงนี้นะครับผมจะรอเข้านะครับอยู่ประมาณ 2 โซนนะครับ เพื่อเป็นการ follow trend ของ time frame H1 นะครับ ซึ่งตอนนี้ time frame ของ H1 เนี่ย เขาเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดแรกนะครับ ผมจะรอเข้าที่โซนนี้ นะครับ โซนนี้ผมให้ความมั่นใจอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับ แล้วโซนต่อไปเนี่ยผมให้ความมั่นใจอยู่ที่ ประมาณ 70-80%นะครับ เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนต้นกำเนิด นะครับผม แล้วก็ <coughs> อีกอย่างหนึ่งทำไมถึงเข้าที่ time frame ของ time frame H1 นะครับ แล้วเข้าจาก H1 นี่ตอนนี้คุณ พิจารณามอง TP อยู่ช่วงไหนนะครับ TP ช่วงแรกผมจะรออยู่ที่ประมาณช่วงนี้ นะครับ ซึ่งเป็นfirst touch นะครับ ถ้า ราคาลงมานะครับ ณ ปัจจุบัน ผมเข้าน่าจะประมาณช่วงนี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณอ่ะตรงนี้ก็ได้ประมาณ 2,163 จุดนะครับผม ก็หลักเลยครับให้ remove demand ตรงนี้ก่อนนะครับ พอ remove เสร็จราคา pullback เราก็ทำการ short ลงมานะครับ แล้วทำไมแล้วเดี๋ยวอันนี้ย้อนกลับทำไมถึงเข้า H1 และทำไม ไม่เข้า time frame อื่น เพราะ time frame อื่นนะครับ อย่าง time frame ของ 4 ชั่วโมงตอนนี้ ฝั่งของ ฝั่ง buy นะครับ ในของฝั่ง buy เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเขาไม่มี demand เลย หลังจากที่เขาขึ้นไปครั้งล่าสุดแล้วตอนนี้ราคาเขา ก็กำลังจะกลับลงมา แต่จะลงมา test ถึงตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ ราคาอาจจะมาพักที่Fibo 50 หรือ 61 78 แล้วราคาก็พุ่งขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็แค่เป็นมุมมอง นะครับตรงนี้มันไม่มี demand คือ supply จะเกิดได้คือ 1 ต้อง remove demand สมมุติว่าตรงนี้เป็น demand นะ ก็ต้องให้เขา remove demand ตรงนี้ พอราคาไหลลงมา ก็จะได้ supply ประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ทำการ short ลงมา แต่ในกรณีนี้เขาไม่มี demand เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง ไปมองที่ time frame ของ 1 ชั่วโมง เพราะว่าใน 1 ชั่วโมงมันยังมีตัวจับได้อยู่ก็คือสิ่งที่เราต้องการคือให้รู้ remove demand นี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยในของ time frame ของ 4 ชั่วโมงเนี่ย เขาไม่มี demand เลยเท่ากับว่า มันไม่มีโซนอะไรที่ว่ามันขวางในของ time frame H4 แต่มันมีขวางแค่เป็น time frame ของ H1 ซึ่ง เลเวลของ time frame มันเท่ากันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือของ H1 เนี่ย เขาเป็น downtrend แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าของ time frame H4 เนี่ยเขามีพวก demand ขวางเนี่ย อันนี้คือเราก็ต้องเล่นระวัง แต่ณปัจจุบันเนี่ย เขาไม่มี demand เลย นะครับ มีก็คือมีล่างสุดนี้ เพราะฉะนั้น เราก็รอเข้าที่ time frame H1 ก็คือให้เขา remove demand นี้ก่อน นะครับ หรือถ้าเขาไม่ remove demand เนี้ย เราก็มารอเข้าที่โซนพวกนี้นะครับ อย่างตอนแรกที่ผมได้ พูดไป หรือก็อีกกรณีหนึ่งครับ เราก็ drop time frame ไปเลยครับ เข้าที่ M15 นะครับ time frame M15 ก็เป็นขาลง นะครับผมtime frame M15 ใช่ครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่ นะครับ เราอาจจะมาเข้าที่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ supply supply มาจากไหนครับ ในของ time frame นี้ supply มาจาก remove นะครับ demand zone นี้ เห็นไหมครับ เขา remove ลงมา และอันนี้เขาก็กำลังจะกลับ pull back ขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา mark ตรงนี้ไว้สักนิดนึง mark ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ที่เรา mark จุดใหม่ ก็คือจะเป็น ก็จะคือเป็นจุดเนี้ย นะครับของ M15 ยังเดี๋ยวนะครับ อ๋อ ขอโทษทีครับตรงนี้มันคือจุดที่เรา remove ที่เมื่อกี้บอกว่าไอ้ตรงนี้มันคือ demand แล้วก็ remove ก็ได้ supply ใหม่ตรงนี้มานะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวออกก่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนนี้ โซนนี้เป็นของ M15 นะครับ M15 ก็คือ มันก็จะไปตรงกับ time frame H1 นะครับ แต่มันก็จะย่นระยะทางก่อนที่จะถึงโซน ราคามันอาจจะเข้า ราคาอาจจะถึงตรงนี้แล้วราคาอาจจะถูกผลักลงมาเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่มุมมองแต่ส่วนตัวผม ถ้าไม่จำเป็นมากหรือไม่อยากหาเข้าจุดที่มันค่อนข้างที่จะเร็วเกินไปนะ ผมก็จะไม่ drop time frame ลงไปต่ำมากกว่า H1 นะครับ เพราะว่ายิ่ง drop time frame ลงไปต่ำมากเท่าไหร่ มันก็จะเกิด noise ขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้ในส่วนของ time frame H1 อ่ะเป็นหลักก่อน นะครับ ก็จะปลอดภัยกว่า เพราะว่าในตัวของ M15 ก็ ถ้าสมมุติว่าเขา เด้งขึ้น มาถึงประมาณช่วงนี้เขาจะถูก remove ละ แต่จริง ๆ แล้วตัว imbalance ก็น่าสนใจเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับว่าเขาจะมาแตะ เขาจะมา touch ตรงนี้ แล้วเขาลงไปเลยหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมผมจะรอที่ตรงนี้ นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของ time frame H1 นั่นแหละ ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ follow นะครับ การเข้าราคา การออกราคานะครับ ของพวกการเล่น demand กับ supply นะครับ อันนี้ก็ผมก็จะใช้วิธีแบบนี้เป็นหลัก นะครับ ก็ยังไง สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ ก็ถ้ามีคำตอบให้ผมก็จะรีบหาคำตอบให้เลยนะครับผม แล้วก็ ลองมาลุ้นกันครับว่าเขาจะ remove ไอ demand ของ time frame 1 ชั่วโมงนี้ได้ไหมนะครับ TP ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ แค่ low เดิมของ time frame day ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่อยากจะหวัง เราไม่อยากจะหวังมากเพราะว่า ในส่วนของตรงนี้มัน ก็อย่างที่บอกครับว่า time frame H4 เนี่ย มันไม่ได้ลงแบบเป็น strong มันแค่ correction ลง นะครับ โอกาสที่ มันจะขึ้นไปเนี่ย มันค่อนข้างจะมีสูง นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ